ค่อยคืนกลับมา สดานนท์ ย้ำมาทางขวา ขึ้นมงแล้วก็ยังเป็นบอลของทางเชียงรายอยู่นะครับ มนตรี ชนแล้วยังแข็งอยู่นะครับมนตรีดวลกับทางภานุพงศ์แล้วเจอตัดฟาวครับตรงนี้กฤษดาเล่นสั้นครับเปลี่ยนจุดกับทางฉัตรมงคลกฤษดาเปิดยัดเข้ามายุบยองซูมงอ้าวปัดตรงนี้เข้าทางซ้ำซัดลูกเดียวโอ้โหเต็มๆนะครับหวดเข้าไปเต็มๆเลยครับแล้วก็ตีเสมอได้โดยภานุพงศ์พลสายครับ
โอ้กลับมาได้ครับชลบุรี ตามตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โหพยายามอยู่นานจาก ดูครับเล่นสั้นๆกฤษดากาแมนเปิดมามีโหม่งของยูบยองซูนะครับนี่ยังอยู่ในลายนะครับ ถ้าดูจากยี่สิบสี่ข้างหลัง นี่โหม่งมาก่อนครับแล้วปัดทิ้งมาตรงนี้ อยู่ตำแหน่งพอดีเป๊ะเลย มีจังหวะที่ ดีแบบนี้เหมือนกันครับโอ้ทางชลบุรี มีโชคเข้ามาตรงนี้นิดนึงด้วยนะครับแต่ก็ต้อง
ปิยพงษ์เล่นทางกฤษดา เข้ากลางมาสหรัฐ ชานรงค์เรียกบอลนะครับฝากเข้ามา ชานรงค์ฝากขวาสุดต่ออีกทีนึงครับดานิโล ฝากมาดานิโล เลือกเปิดเองเลยครับแล้วให้ยูยองซูพุ่งเข้ามาเก็บได้บอลสองสายซัดลูกนี้ของทางชานรงค์ก็แหมมีฉลับครับแล้วบอลก็เบา